เคล็ดไม่ลับสำหรับชาวเกษตร ดินเป็นหัวใจที่สำคัญ ถ้าดินป่วย คนก็ป่วย ผลผลิตก็ไม่ได้ วันนี้เราจะล้างความป่วย รักษาความป่วย ด้วยชุดกู้ดิน กู้ดิน อีเน่า ประกอบด้วย 7 อย่าง 8 ชิ้น ฉีดทุกๆ 7 วัน 2 ครั้ง หลังจากนั้น 15 วัน แล้วก็ 1 เดือน ดูความเปลี่ยนแปลงของดิน ดินจะหายป่วย แล้วจะมีจุลินทรีย์กลับขึ้นมา หลังจากจุลินทรีย์มีแล้ว ทางใบให้ใช้ 3 อัศวิน ฉีดทุกๆ 8 วัน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ยกเว้นฝนตกอย่าฉีด เพราะฝนมีคำว่าไนโตรเจนสูง หลังจากนั้นมีผลผลิตก็ใช้ขั้วเหนียว 888 ทุกๆ 7 ถึง 10 วัน แค่นี้ก็เพียงพอ เคล็ดไม่ลับกับการเกษตร สอบถามสั่งซื้อได้ตามหมายเลขข้างล่างนี้ด่วนช้าอด หมดแน่นอน เคล็ดลับเป็นการไม่ลับเคล็ด นอกจากนี้เคล็ดขัดยอกต้องใช้ทาถูทาถู แต่ดินเสียต้องใช้อีเน่าชุดกู้ดิน